ครับการจัดงานเสวนาเพื่อให้ประกาศมาตรฐานอุตสาหกรรมบังคับ เหล็กแผ่นรีดเย็นชุบหรือเคลือบด้วยโลหะ เจือของอลูมิเนียมแบบจุ่มร้อนนะครับ แล้วก็เหล็ก แผ่นรีดเย็นชุบหรือเคลือบด้วยโลหะเจือของอลูมิเนียม แบบจุ่มร้อนแล้วทาสี นะครับ วันนี้นะครับสมาคมการค้าผู้ผลิตหลังคาเหล็กไทย ได้รับเรื่องร้องเรียนจากสมาชิกของสมาคมและผู้บริโภคเป็นจำนวนมาก เกี่ยวกับสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพนะครับไม่ได้มาตรฐาน มีการโกงความหนาทั้งชั้นเคลือบใช้ไปไม่นานก็เกิด สนิมนะครับเราจึงมีการจัดการเสวนานะครับจัดกิจกรรมเสวนาขึ้น เพื่อ ส่งผลนะครับให้ยื่นข้อร้องเรียนไปยังรัฐบาล นะครับโดยกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อให้ท่านได้รีบออกมาตรฐานอุตสาหกรรมโดยเร็ว เพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้น สมาคมการค้าผู้ผลิตหลังคาเหล็กไทยมีผู้ประกอบการอยู่ประมาณ สองพัน ราย ใช้เหล็กที่นำเข้าประมาณปีละ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านตัน ทำให้เกิดผลกระทบต่อผู้บริโภคโดยรวมนะครับ ซึ่งปัญหาภาระนี้สมาคมการค้าผู้ผลิตหลังคาเหล็กไทย ก็ได้ปรึกษาหารือกับท่านประธานสภา เอส เอ็ม อี และก็ท่านประธานสมาพันธ์ผู้บริโภคหลังคาเหล็ก ในการตั้งต้นที่ผ่านมานั้นสมาคมการค้าผู้ผลิตหลังคาเหล็กไทยโดยผมพันธนวุฒิถิ่นคำแบ่ง เป็นรองประธานอาวุโสสภา วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยนะครับ ก็ได้ปรึกษาหารือกับท่านประธานคือคุณสุพีทองเพชรว่าเรื่องนี้เราควรจะดำเนินงานอย่างไร ท่านก็ได้เห็นดีเห็นงามว่าเออเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติ นะครับท่านจึงได้เห็นความสำคัญต่อผู้บริโภคต่อคนไทยแล้วก็ภาคีเครือข่าย นั้นสมาคมการค้าผู้ผลิตหลังคาเหล็กไทย ก็ได้ทำหนังสือผ่านท่านประธานสภานะครับเพื่อ ได้ดำเนินงานในครั้งนี้ท่านจึงได้ทำหนังสือเพื่อขอเข้าพบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นะครับ งั้นก็เป็นงานใหญ่ของท่านประธานสภา เอส เอ็ม อี นะฮะแล้วก็ขอส่งมอบนะครับ หน้าที่ของ ท่านประธานสภา เอส เอ็ม อี ครับผมจากการที่ เข้าพบตัวแทนของคณะ พณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนั้น ท่านได้รับปากว่านะครับเรื่องนี้มาตรฐานอุตสาหกรรมบังคับตัว จี แอล หรือเหล็กแผ่นรีดเย็นชุบหรือเคลือบด้วยโลหะเจือของอลูมิเนียมแบบจุ่มร้อนนั้น ตอนนี้เรื่องไปอยู่ที่ครม.แล้วนะครับว่า น่าจะเข้า จะเข้าครม.ในต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เรื่องนี้สมาชิกนะครับแล้วก็กรรมการนะฮะได้หารือกันแล้วว่า ถ้ากรอบเวลาที่ทางรัฐบาลหรือโดยทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย ที่จะเข้าครม.นะครับ ในเดือนพฤษภาคมที่ว่าแต่ว่าถ้ายัง ไม่คืบหน้าสมาคมก็จะมีการติดตามทวงถาม มายังกระทรวงอุตสาหกรรม หรือถ้ายังไม่ได้มีความคืบหน้ายังไง ก็น่าจะมีการยื่นหนังสือต่อท่านประธานรัฐสภา
จริงสภาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยเนี่ยเป็นที่รวมกันของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในทุกๆกลุ่มนะครับ เรามีสมาคมที่เป็นเครือข่ายอยู่ เก้าสิบ สมาคม นะครับ รวมถึง สมาคมการค้าหลังคาเหล็กไทยด้วยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือเรามีผู้บริโภคนะ เรามีกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ได้ซื้อหลังคาเหล็กเนี่ยไปใช้งาน นะ แล้วก็พบว่าอายุการใช้งานเนี่ยมันสั้น นะ ก็มีการร้องเรียนเข้ามานะครับ เราก็เลยได้นั่งแวะคุยกับท่านนายกนะฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง นะ แล้วมันมีปัญหาในแง่ของทางเทคนิคส่วนไหนบ้าง เพราะผู้ประกอบการที่ซื้อสินค้าเนี่ยเขาไม่มีโอกาสรู้ข้อจำกัดหรือวิธีคิดทางด้านเทคนิคอยู่เลย นะ ปรากฏว่าเอาไปใช้แล้วเนี่ยใช้ได้แค่ สองสาม ปีเนี่ยก็เป็นสนิมแล้ว นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำอย่างไรผมถึงจะสามารถปกป้องผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในภาคีเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยให้ได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพให้ได้ นะฮะ เมื่อได้นั่งคุยกับท่านนายกแล้วเนี่ยเราก็พบว่า นะฮะ กลายเป็นว่าหลังคาเหล็กไทยเนี่ยเราไม่มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมอยู่เลย นะครับ มีความพยายามที่จะผลักดันโดยสมาคมของท่าน นะ ดังนั้นตอนนี้เรื่องเนี่ยอย่างที่ท่านเรียนนะครับว่ายังอยู่ใน การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี สิ่งที่พวกเราต้องทำโดยเร่งด่วนเนี่ยคือทำอย่างไรให้ข้อกำหนดมาตรฐาน มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนี้เนี่ยได้ประกาศใช้อย่างเร็วที่สุด เพราะยิ่งเร็วเท่าไหร่เนี่ยนะฮะสินค้าหลังคาเหล็กเนี่ยที่ถูกใช้ในผู้ผลิตผู้ในภาคอุตสาหกรรมของไทยเนี่ยก็จะยิ่งได้รับของที่มีคุณภาพเร็วขึ้นเท่านั้น ณ วันนี้ยังไม่มีอะไรพิสูจน์ได้นะครับว่าสินค้าที่ทุกท่านซื้อไปเนี่ยยังมีคุณภาพอยู่หรือได้มีการลดต้นทุนโดยการปรับเปลี่ยนข้อจำกัดทางด้านเทคนิคบางอย่างใช่หรือไม่ งั้นสิ่งที่สภาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมทำได้โดยเร็วที่สุดเนี่ยคือการรวบรวมผู้ประกอบการทุกภาคส่วน นะและแจ้งเรื่องนี้ให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมให้ท่านทราบ ว่าอย่าได้ผลักภาระหน้าที่ในการดู คุณภาพของหลังคาเหล็กเนี่ยให้กับผู้ประกอบการเลยเพราะมันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ท่านต้องการทำโดยเร็วก็คือต้องออกมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนี้ให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี คนไทยเนี่ยนะฮะได้ใช้ของที่มีคุณภาพโดยเร็วที่สุด นะยิ่งปล่อยเวลานานไปกว่านี้เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ของที่ไร้คุณภาพเนี่ยอยู่ในตลาดนานขึ้นเท่านั้น และยิ่งเป็นการซ้ำเติมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ต้องอยู่อย่างการรักษาต้นทุนให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่กลายเป็นว่า สองสาม ปีต้องมาเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนผนังแล้วเนี่ยผมคิดว่าสภาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยเนี่ยไม่สามารถเพิกเฉยต่อเรื่องนี้ได้ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของเรื่องระดับประเทศนะครับ เรื่องของภาพรวมผู้ประกอบการเป็นล้านราย รวมถึงภาคอุตสาหกรรมอีกอีกระดับเป็นหมื่นๆรายที่ได้ใช้วัสดุหลังคานะถ้าเขาได้ใช้ของที่มีคุณภาพก็อาจจะการันตีอยู่ต่อ สิบ ปีได้ นะแต่เมื่อเราใช้ของไร้คุณภาพแล้วเนี่ยประเด็นก็คือ สองสาม ปีต้องมาเปลี่ยนครั้งหนึ่ง สองสาม ปีต้องมาเปลี่ยนครั้งหนึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะสม นะและเราจะพยายามอย่างเต็มที่นะครับเพื่อผลักดันมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนี้เนี่ยให้เข้าสู่ระบบและประกาศใช้โดยเร็วที่สุดขอบคุณครับ